สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนครับ ผมนายอัธชัยอ่ำพิมพ์
ผมนายจักรี ดวงบรรเทาครับ
วันนี้จะมานำเสนอกรณีศึกษาด้านโลจิสติกส์นะครับ ของบริษัท เอ แอนด์ บี Logistics จำกัด บริษัท เอ แอนด์ บี Logistics จำกัดนะครับ ก่อตั้งขึ้นในครั้งแรกในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีสำนักงานใหญ่แห่งแรกตั้งอยู่ที่เมืองเบรเมนนะครับ ประเทศเยอรมัน ต่อมาได้ก่อตั้งสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ ขึ้นณเมืองเชเดริกี้ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ บริษัท เอ แอนด์ บี Logistics จำกัดนะครับ มีการดำเนินธุรกิจในรูปแบบเครือข่ายทางโลจิสติกส์ที่ครอบคลุมทั่วโลก ปัจจุบันมีบริษัทในเครือกว่า แปดร้อยสามสิบ แห่งนะครับ กระจายอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการศึกษาแนวทางในการใช้เส้นทางการขนส่งสินค้าภายในประเทศในแต่ละเดือน พบว่าการใช้รถขนส่งสินค้าในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศนั้น รวมไปถึงรอบการใช้รถขนส่งสินค้ารวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดจากการจ้างบริษัทเอาท์ซอร์สเพื่อทำการขนส่งสินค้าให้กับบริษัทนะครับ อ่าบริษัทเอาท์ซอร์สนี่ก็เหมือนกับว่าเป็น อ่าผมยกตัวอย่างเป็นบริษัท A แล้วกันนะครับ บริษัท A เป็นผู้ผลิตสินค้าแต่ไม่มีรถในการขนส่งสินค้า เลยต้องไปจ้างบริษัท B มาทำการขนส่งสินค้าให้กับบริษัท A นะครับ เพื่อนำสินค้าไปส่งที่ยังกับบริษัท C หรือลูกค้านะครับ การขนส่งสินค้าภายในประเทศจะประกอบไปด้วยกิจกรรมหลักสองกิจกรรมนะครับ คือการรับสินค้าจากโรงงานหรือ warehouse ของลูกค้า และนำมาส่งที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อทำการส่งออกไปยังต่างประเทศ และการนำสินค้าที่นำเข้าจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ส่งไปยัง ส่งไปต่อยังโรงงานของลูกค้านะครับ หรือ warehouse ในพื้นที่ต่างๆ ในประเทศไทยนะครับ ในการนำเข้าและส่งออกสินค้าของบริษัท เอ แอนด์ บี Logistics นะครับ บริษัทจะใช้การจ้างจากบริษัท outsource นะครับ ต้นทุนที่บริษัทจ่ายไปนั้น จะทำการคิดค่าบริการเพิ่มจากลูกค้าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้อัตราค่าบริการของบริษัทนะครับ มีราคาที่สูงกว่าที่ลูกค้าจะไปจ้างบริษัท outsource ให้รับหน้าที่ในการขนส่งสินค้าแทนนะครับ ปัญหาของบริษัทนะครับ ขาดการขนส่งในภายในประเทศนะครับ อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อองค์กรในหลาย ๆ ด้านนะครับ โดยเฉพาะด้านต้นทุนกำไรและยังส่งผลโดยอ้อมนะครับทำให้ลูกค้าหันไปใช้บริการการขนส่งสินค้าของระหว่างประเทศเนี่ยกับบริษัทอื่นได้นะครับสองนะครับ องค์กรขาดการวางแผนการจัดการนะครับ รับและส่งสินค้าร่วมกันในแผนกส่งเข้าอ่ะขออภัยส่งออกและนำเข้าครับ อ่าสามนะครับ การวางแผนในเรื่องเวลาในการขนส่งในแต่ละครั้งนะครับ อืมบริษัทไม่มีรถยนต์เป็นของตนเองนะครับ การประเมินข้อมูลในการขนส่งสินค้านะครับ ในอดีตเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ต้นทุนค่าขนส่งที่สูงขึ้นนะครับ เนื่องจากบริษัทเอาท์ซอร์สเนี่ยขึ้นค่าขึ้นค่าขนส่งนะครับ ตามภาวะราคาน้ำมันนะครับ และหกนะครับ การการใช้ประโยชน์จากโปรแกรมที่บริษัทมีใช้ควบคู่กับการทำงานนะครับ
แนวทางการแก้ไขปัญหานะครับ จากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ คือการขนส่งสินค้าภายในประเทศโดยระบบรถยนต์ยังขาดประสิทธิภาพและไม่สามารถตอบสนองความต้องการทางด้านเวลาของลูกค้าได้ครับ จึงศึกษาแนวทางแก้ไขตรงนี้นะครับ หนึ่ง แนวทางแก้ไขปัญหาด้านการขนส่งสินค้าภายในประเทศโดยระบบรถยนต์ที่ยังขาดประสิทธิภาพ การปรับเส้นทางการขนส่งเอาท์ซอร์สพิจารณาพื้นที่ที่มีการรับส่งสินค้าบริเวณเดียวกัน การซื้อรถยนต์เป็นของตนเพื่อใช้ในการขนส่ง รายละเอียด ในการพิจารณาต้นทุนค่าใช้จ่ายจากการซื้อรถยนต์เป็นของตนเองโดยพิจารณาเงินจำนวนเงินเป็นอัตราส่วนบาทต่อกิโลเมตรนะครับ พบว่าต้นทุนสำหรับ Shipment Air Freight Export มี สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ เนื่องจากบริษัทต้องนำเงินไปลงทุนในการซื้อรถยนต์ขนส่งสินค้าใหม่ ทำให้บริษัทเกิดค่าใช้จ่ายขึ้น ดังนั้นเราต้องพิจารณาเพิ่มเติมถึงการคืนทุนจากการที่บริษัทลงทุนไปในการซื้อรถยนต์ส่วนตัว และนำมาปรับเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายจากการวิ่งรถเองและการจ้างเอาท์ซอร์สครับ แนวทางการแก้ไขปัญหาการขาดการวางแผนในเวลาการขนส่งนะครับ ในขั้นตอนการเอ้ยโทษนะครับ การกำหนดเวลาในระบบ Location โดยอาศัยการพิจารณาทำเลที่ตั้งของจุดที่จะรับส่งสินค้าครับ สองทำการกำหนดเวลาในแต่ละเส้นทางในการขนส่งนะครับ บริษัทควรทำการกำหนดเวลาที่มีการจัดรถออกไปรับส่งสินค้าให้เป็นมาตรฐานเพื่อช่วยในการวางแผนที่แม่นยำและมีประสิทธิภาพ เช่นจะมีการออกรับสินค้าในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา และ สิบห้านาฬิกาในของแต่ละวันครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆมีอะไรจะถามไหมครับ ไม่มีครับ ครับ